เื่อเกิดเหตุนี่เอ้ยนี่ล่มเลยว่ะไม่ได้ว่าตลมม้านแบบมันงุบเลยแบบไม่มีความสมาธินะแบบมันอึ้งไปเลยเนาะมีแบบบุกยามันค่อยทามามันก็มากรับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องภายในในต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเบาเสียงน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับมานีเบาเสียงมาบ้านหนองคำแหงเมืองอุทุมพรแขวงสะวรรณเขตเนาะ เขาไปหาครอบครัวเอื้อแพงเนาะพี่น้องกซึ่งเป็นเคสของเบาแยาวเส้นลเนาะพี่น้องเนาะเอาเสียงก็บเได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของครอบครัวเอื้อแพงเนาะพี่น้องคือว่าเพื่อนซานของเพื่อนถือไพ่ใหม่เนาะพี่น้องเอาว่าจักใหม่เกิดจากเหตุอย่างกะยังบ่หู้เนาะพี่น้องเอาเสียงก็บเได้เข้าไปสอบถามความเป็นอยู่ของเพื่อนน้ำเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามฮับส้มน้ากันเลยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะกับบ่าวเสียงก็ได้เข้ามาบ้านอ่านงคำํำแหดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกับจเข้ามาหาครอบครัวของเอ,อเืนะ้อยแพงเลยพี่น้องกับนี่กับฮอดบ้านเชอนซานของอ่าเอ,อเืนนะ้อยแพนเลยพี่น้องเนะบบาะบ่าวเสียงกับจเข้าไปซาทามครบเป็นอยู่ของอ่าเอื้อยแพงเลยเนาะว่าเป็นยังเชอนซานเป็นจึงใหม่นะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเนี่ยบุนีกับบ่าวเสียงมากับอ่า มาบุญนะพี time, ่พ้องเนาะบาบุญบ้านป่าเนาะเอาเสียงเนาะบนากาเดี๋ยวเข้าไปเบิ้องเพื่อนซานของเอ้แพงพอน้องพี่เนาะจุดที่ผพ่ไหมนะพี่น้อะอันนี้ที่เป็นน่าจะเป็นบ้านดังที่ผพ่ไหมนะเพีองเนาะแต่ว่าขนาดบ้านหลังที่ผ่าไหมเนี่ยเราเสียงยังบบได้เห็นนะพี่น้นงะเพราะว่าเป็นคลิของ่อญาว เป็นอไฟไหม้เนาะพี่น้องเหลือแต่ไม้กับมันนี่กับเบาเสียงกับมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะก็ได้เข้ามา่ายเนาะพี่น้องกับมาถ่ายโอเคเนาะพี่น้องเนาะกับเบาเสียงกับมาฮอดอันนั่นเป็นพ่อเนาะเดี๋ยวขอรายงานตัวเลือยกับเนาะเจ้าสบายดีสดีเนาะ าันแพงเนาะดย้แพงอันอายุจักปีเนาะเอื่นสามสิบสามสิบเนาะอยู่น้ากันจักคนตัวนี้ฮะอยู่วะลูกซองลูกซองเนาะเอาปัวได้บ่มีวะบ่ไม่มีไม่ห่างเป็นไม่ห่างเนาะโดยม่ห่างจักปีแล้วปีปลายปีปลายเนาะป้าได้ปีปลายแล้วเออเออเออูกมีลูกผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ลูกชายวะโดยผู้หญิงในข่งชายคนหนึ่งอ๋อโดยเลย มเออดึนมาอบบุกลาดดึงม็อบวันนี้กันเนาะก็คือบ่เสียงหรือก็มีโอกาสก็เลยมาพี่ลูกมานั่งนะแม่เขามากับบ่อเงาเนาะดักดักขึ้นได้อ่าเขามาถทำข้อมู่ซึกของอ่าเอื้อยแพงเนาะที่เกิดว่ามันเป็นยังคือเกิดอ่าไพ่ใหม่เฮือนเนาะเล่าให้พี่ให้น้องเขาเบิ้งน้ำกันเนาะ มีหูใส่เหตุแบบไม่แบบเลยนะห้ามันก็ไม่มาแล้วพร่าไปตั้งน้ากินอยู่นาะโอ้เข่งเข่งกระนุ่งกระงกระกิงซึกรกิง้วมันยังเลยนะกรันมัไมา้เพาาไ้งนำกอยู่น่ะโอ้วก็งเรถนกรไซงรถกิงซกรากแต่นั้นกาต่ไม่เพราะเป็นรถเป็อยนของเงนุ่ะ้นย่เหนันมนม่าเลยเพราะว่ามันจอดไอยู่นอ้เนะงแล้นยงเอก เดินเทาก็ไม่ได้หลังใหญ่หรอกพออยู่พอเศร้าแต่ว่าเป็นของพวกของไส้ของอย่างนี้ใหม่ไม่ได้ดูเลยเลยแต่ทรงกระ킹เสื้อกระ킹รถที่บลูกอันฮักกระสือประมาณได้สองทิศโดยโดยโดยมาลราจอดไหวเราจะไปต่างประเทศไม่มืดรถจักกับไม่เป็นโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรไหม่บูเรือยังเลยเนาะมีเลอะเลยเลยแต่ทรงกระ킹เสื้อกระ킹โอ้มาปั้นกันเจ้าเจ้า เพราะว่ามันทํามันส้มก็มีโรคมีรายแล้วเฮาไปแล้วก็เฮาก็บ่ได้ถือคิดว่ามันสิมีเกิดนะเงินก็บ่ได้ลยอ๋อคืออันมือเกิดเยนั่นเอื้อยไปนาบ่ด้อยไปเอาน้ํากิไปเอาน้ํากินเนาะประมาณจักเฮาไปแต่5:00นประมาณ6:00นลยล่ะใหม่กลับมามันลุกด5:00นแรงนี่บ่5:00นเช้า5:00นเช้าอ๋อ5:00นนี่เนาะดยๆๆ กบมานีไหม่กล่กบมาแบบชาวบ้านมันมาเต็มมาเลยเดเพมันมาซอยเตะเตะเอื่อยน่มาเนี่ยโมท่านเนาะมันก็เลยแบบมูบเลยมันมันมันมดกำลังไก่สู้แบบว่ามันไหมมดทุกอย่างเลยมาก็มมแต่ว่าเฮานี่มันสุดหลยมดมดุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เฮานะมันเลอะแต่ห้านุ่งไปเนี่ยลูกก็เลอะแต่นุ่งเป็นเครื่องเป็นเครื่องเป็นยังนี้ไปก็ไพ้ไปเลยเนาะมดเลย รถเจาะรถจักร,รถที่ลูกฮักกระสือก็ไหมเจเจาะเป็นรถจักรก็เป็นเครื่องทำม,มาหากินเนาะโดยทำม,มาหากินมาสีไปวันน,วนแล้วพอได้เลี้ยงลูกแต่ว่าก็คือเกิดเกิดไผ่ไหม่ก็ไปก็ไผ่มาเลยเนาะโดยไปก็ไผ่มาเลยโดยโดยโดยคืออันเสื้อความถือเนาะอันเก่อนก่อนจะเกิด ไพ่ใหม่นี่เอ้ยได้เกี่ยวกับมียันมีทิดมีพอหูเว่าเกี่ยวกับมันที่ใหม่มันนอนค่ำคืนหฮากับโบได้พัดโบได้พันบ่โดยไม่ได้พันเพราะว่ามันเป็นล่างบ่ก่ะโบได้มีล่างมีอย่างมาบอกบ่าเลยกลางคืนน้องอันนีมันเกิดมันก็ต้องพันแน่นอนโดยดมีได้พัดมีแต่ว่ามันจังเลยแล้วมันเกิดเฮินกับไพ่บอกเลยเลยอันนี้ก็คือบบได้มีอย่างมานันเลยเนาะโดยอ มัดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเฮือนหลังนี้มีเลยๆเลยหรือว่าอาจจะเป็นชีวิตกนอาจจะมาเปลี่ยนไหเนาะคือตอนนี้เนาะเจ้าเจ้าแบบนี้นะเป็นส้อยเสน่กสัตุ่อมมือเลยเจ้าเจ้าอีกเจ้ามาหนาให่เอ้าอ๋อ การการอยู่การกินแน้เอนเลยกินกินไปธรรมาสานีนและกินไปเป็นข้าวน้ามซัำปลาไม่กินวะหมูตาเคอผู้ละสองโลสามโลแล้วก็พ่อแม่กะซีพบบ่อแม่กะอยู่ต่างไม่ห้าวกะ คิดว่าเฮามีครอบครัวแล้วเฮาก็เลยปากันแล้วเฮาก็ไม่ได้คืนค่ะเพราะแม่อยู่ไม่ได้ขึ้นเพิ่แต่ว่าเฮาหาอะไรลูกเฮาเองนะเจ้าเจ้ากินอยู่เฮาเองเนี่ยนะพ่อแม่ก็ฮะมีมีเพิ่นก็เฮาก็สิไปแก้มเพิ่นทุกอย่างก็ไม่ได้เฮาต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเองเจ้าเจ้าคือคล้ายๆว่าต่างคนต่างมีภาระเนาะเพ่อแม่เฮาก็มีภาระเฮาามีภระจ้าเฮาก็ต้องรับผิดชอบของเฮาน้ำเนาะอลูกเฮาดีดีดีเอ้ยดีดี กแก้่ยูดแก้มแบบเข้าแบบหนำมาแล้วพ่อแม่เครับนี่เขาคนแต่ละปีกันนะสิ่งที่เขาซอยเดือได้ก็คือซอยกันไปเนาะโดยประคบประคอบกันไปน่มเนาะก็้ลยเนาะอย่างใดมันก็เกิดเพราะมันเกิดแต่เอาเดียวมันก็มีเอ่อได้ได้เดี๋ยวว่ามันจะมีทางที่เปลี่ยนชีวิตเขาในนอนอยู่แล้วเนาะแต่ตอนนี้นะเด้อยนอนอยู่นับสองลูกสองคนเนาะสองคนกับน้องเพราะนึกมันคือพ่อนาะนอนอีกคนหนึ่งเนาะ พ่อแล,ละนอนอยู่หน้าเพื่อนรับจ้างเลยขอขอโมเขาพ่อโดยโดยโดยพอได้แบบเน่งแล้วเขาก็มีมีพ่อก็มีมีแบบแนวเฮอะนะอ๋อเจ้าเจา้จาเจ้าหน้าเฮกตาปลายพอได้ปีละสี่สิบปีเรื่องงามก็ได้สี่สิบปลายเจ้จาเจ้าเรื่องเนีเนน่เป็นคนเป็นคนบ้านนี่เมืองนี่เลยเนาะโ้ยเป็นคนบ้านนี่เมืองนี่เจ้าเป็นคนูนไทยโอ้ยวายุเนาะู้ไทยสุาคนไทยเนาะวายว่าอย่างนี้ แม่นลาวแท้เนาะลาวผู้ไทยเนาะผู้ไทยลาวผู้ไทยโดยโดยโดยกลัมาเนาะมาสอบถามว่าคมเป็นอยู่ของเอื้อยแหละว่าเป็นเขตของบ่อยาวลงว่าก็ถือว่านานเติบแล้วเนาะประมาณได้อยู่ประมาณ10 20มื้อนี่แหละโดยประมาณนี้แหละครับบ่เสียงก็ได้มีโอกาสก็ได้เข้ามานําเพิ่นมื้อนี้โดยๆมามาเห็นตัวจริงนะ้ว เพื่อนจริงเนาะหม่ดีรอเนาะไหม่แบบสุดๆเลยแหดะเนาะกินเขากินน้ำเนาะยังหากนนึ่งเข้าอาะจะตักแจ๋วแล้วจะกินโคกุ้งก้อยอ๋อเหน่ยเหน่อยผอกะห้ามมาจาะแ้่ในแน่เพ่นก้ะ กำลังขึ้นมาแล้วแม่กับน้องบังเทอกะบังเทอกะน้องอ๋อมาเบิ่งกันคนในนี้บ่เด้อเพิ่นโชยเฮือนอ๋อคนป่วยเนาะคนบ้านใกล้เอ้นเคียงนี่เนาะดอ๋อโดยๆจาๆนีล่ะบ่บ่เบิ่งบ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะดมีหยังก็เบิ่งฮักแพงกันเนาะเอ้ยอืบาดนี้เฮายังมีเอ่อลมหายใจอยู่กือว่าสู้แบบเบิ่งกันนําเนาะดเนาะเมื่อเกิดเหนี่เอ้ยนี่บ่ล้มเลยว่า ไม่ได้ว่าตลบม,มากแบบมันงุบเลยแบบ <c oughs> ไม่มีความสามาธินะแบบมันอึ่งไปเลยเนาะมีมนะแบบทุกอย่างมันค่อยเามามันก็ไม่แล้ว คือคายว่าทำมาหากินไปวันวันเอาในใจลูกมีมีเลอะโแหละมีแต่ซุดไปเลยกระไรหมูหยูมาปอบใจแบบว่ายานเอาคิดไปทางไม่แบบมันมีเลอะคืออะไแบบหมูยานพูกข้ลมฟุ้มข้าวต้เพราะว่ามันมันมันมดทุกอย่างมันเร็วเกินเนาะมันหมูคือคิดเนอะแบบว่ามันเร็วหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำข้าวลูกแล้วก็ โบลูกไปงเพ่งเด้อแม่ไปตั้งน้ำกินก่อนจ้าลูกกะไปคืดนักแล้วแม่ลูกแหละยันเขาโดดเทาไปเอารถที่ก็าแพงอ๋ออันมือไปนั่นเึืเอยไปคนเดียวอ่ะไปผู้เริอันลูกนี้ยอยู่บ้านเนาะลูกไปงเนพ่งเนเนาะโดยเพราะว่ามือนั้นเป็นมือวันอังคารวันอังคารเนาะโดยวันอังคารเราเป็นโบลูกกินข้าวกินน้ำไปงเพ่งแล้วลูกเด้อรถที่เนี่ยไปกระย้าเฮาไม่มีไปพยันหมูแทงโบแทงเพื่อรถที่พักกระซือ โดยโดยเก็บอันนาสะเอาไปแล้วซอยเด้จ้าจ้าซอยอันแม่หาเงินได้กะมีหลายนาสะเอาซอยเด้ซื้อรถถีก็ได้จ้าจ้าล้แม่ก็มีเยอะไปว่าเฮามีมบัดมื้อไปแงบ่แงแล้วมันขาดประหยัดเอาลูกเอ้ยเฮามีมีลูกก็มาจอดไว้ย ยานลูกมันโดดเข้าไปเรถทิปนะกะจก็ไม่จักแน่วมาก็หาลูกไม่ได้หรอกลูกนะไปนั่งกนเห็นไผ่ไม่เฮือนอะไรก็ได้เจ้าดีแตล้วลูกผเป็นอย่างเนาะโดยเพิ่นกระเบ่้อยู่ดึกงอมาของเขายู่ของเขาก็มีเจักว่ามันจะเกิดเฮ็ดเนาะแต่ว่าเฮือนเอื้อนอยู่ทางนอกอยู่เนาะโดยนี่อยู่บ้านไผ่ไม้นี่นอเนาะโดยตอนนั้นเพิ่นก็ยังไม่ได้สร้างห้องหนังเพิ่นก็กระชรางนี่อ๋อโดยโดย ชาวบ้านน่ะมาเป็ดเมื่อแล้วพึ่งมาซอยมาซอยก็คือเหตุะเหตุนี่แหละน่ะแต่ว่ามาไปเบิดเนาะบัทันอย่างเลยเนาะแบบว่าก๊อกปัดหอกได้แบบนี้หอกน้ำก็บิทันมันบัวไส่ลายเปิดเอเนาะโดยอันเธอหลังใส่ไผ่พึ่งก็ไม่ได้มันไม่เมื่อแล้วแบบมันลวกมาเลยใส่ไผ่เชื่อหลังนี้ชิชอยกันดะไรชิชอยเอาน้ำพุชอะไรด้วยเพราะว่าต่อเน่งมือมือก้อนนะเพึ่นต่อเน่งแบบนี้เน่งเชื่อผ่านดิ่มเขาเลย บในไผ่มาลาบแล้วมันไม้สายไ่เพือนะจะได้ไร่แบบนี้นะจะได้ยอกจักพันชิบอกกับจักเกิดสาเกิดอย่างนั้นเลยเนาะเพราะว่าพื้นไผ่ฮาก็ไม่ได้ดักเกิดจากไผ่ผาบอกเรื่องเล่าเล่าฮาก็ไม่จักผาบุ้งจอนเนาะหรือว่าผานี่เฮาก็ขอาต่อน้ำเพิ่นต่อมาจากเพิ่นได้หลัง ไปผู้ดีรนะนาะอคนบอกเป็นยังกันถือว่าถือว่าดีใจแต,แต่ว่าโนะงบอกะโงงยุสมบัติเฮามีไรก็คือว่าเนากนไมหยะด่้วยควมามว่าเสียลายแล้วก็คือว่าเนาะนะเอ้ยเนาะแต่ว่ามันมืดตัวสิ่งที่เฮาสั่งมาแต่มันไปกับอันนี้แหละสงเาสี่ักนอยก เฮาบัดคนมากินมากัะมือเติมครัเฮาบัดมีทุกอย่างแม่นเดอร์หานนะเฮาวผัดได้ผัดซื้อเชิญน้ำเฮาเฮามีครอบโคเลยนะเจ้าเจ้ามันมืลายแล้วทั้งงมืดด้ยด้วยขาบัดคนมาซื้อของโคมาไหวทุกยู้นะเจ้าเจาได้เงินสำเรื่องาวัดซื้อมาป้าไหวเพ่อลูกเก็บสะสมไม่เนาะไปขายมาได้เท่าไร่เจ้าจะคิดบางมือได้หลายบัดซื้อโทรซื้อบ่งโฮมไหว มาเป็นเหตุแบบนี้นะมันมืดมดกำลังใจจะมีมีแนวสู้เลยทันย่างน้อยไม่เฮิ่นก็เลยลดเท่าเด้ขาดได้ขาดกันยังไงเหรอวะนี่ไปกับไปหมนเลยเนาะไปจนไม่มีบอนซีแบบมกแมวนะมีแต่เนาะเออสิ่งของที่สิ่งของที่เ้าหาได้บัดอ่ามันหายไปในพริบตาแบบมันก็ยังทำใจบม่ได้อยู่เนาะทำใจไม่ได้นะกับเรื่องคนก็อีกอีก ก็อีกแนวนึงแต่ว่าเรื่องของจริงของที่ว่าเขาหามาได้เนาะแต่ว่ามันตอนนีในคลิปนักแม่นแบบรถล่ะรถเบาเพราะว่าเฮามันมืดอนาคตเอ้ลดยังไงรถรถยังเอ้ยรถจักไม่แล้วได้ขายได้ขายพอได้้ซือให้ลูกกินไปวันวันเนี่ยมันมืดลถจักเนาะโดยอ๋อตัวนี้คือเอ้ยน่ะขาดเครื่องทำมาหากินเนาะก็คือรถจักเนาะ ได้เลี้ยงลูกไปอีกโอ้ยโดยโดยโดยมันมดทุกอย่างล่ะแบบว่าถ้ามีไม่เถ้าถ้าได้ลดนั่งยังนี่มันกะทีชีวิตนี่ก็ยังยังได้พอดำลุกไปต่อได้เนาะเอ้ยน้อได้พาหาคาหาค่าเพราะได้เลี้ยงลูกอีกเอามันตัดติ่งเจ็บตัดมือก็เจ็บแล้วมันมีมีแนวข้าไปวะใส่สัตว์ไปจ้าข้า เมื่อก่อนในไปขายข้าวรถนี่เลยเอาข้าวหมู่ไปขายหมูไหลเป่าหนึ่งสามสิบพันกำไรมันเลยนะเอากระดาษใส่กินไปในนั้นมือเลยได้ขายดีเลยได้ยุมือสี่ห้าสิบเลยขายตลดตลาดก็ได้ยุประมาณสมอาและเนาะเนาะคือบ้าน่เนาะเออเนาะมันจริงที่มันหามองมันบม่เห็นเนาะ มันจังมันเกิดขึ้นเมื่อไรเขายังบูหูเนาะกับมันคือว่ามันเกิดขึ้นน้ำทุกุนเนาะกคม่ถือไปกรเปเงินโยมีจัก่แัหจักกัิอไปเมือกีว่ามันตั้งนำเนาะเขากว่าฉีกเงินทุกคำไปมันก็มีลุงหลายนะเขาก็ป้าไ้เยอะเฮินทังหูกานนอแล้วก็เขาก็ลอกกุเจไว้โดยโดยโมาทั้งทีโหลุนเวุ่นเอาพปโดยก็ม่ทัน เลนจากเล่นจากทีมหาดคู้นำตะตะพุนนะก็คือตอนนี้นะผ่านมาเป็นเวลามาณมาเกือบเช้ามืดเนาะดยประมาณหลังจากเกิดเกิดไทยใหม่เนาะเพื่อนซานเนาะดยประมาณนี้ละมีหอดกต่จังน้อยนะ ประมาณนี้แหละสูงนี hey, uh ่แหละคแต่ตอนนี้ก็น่าจะทําใจได้เนาะเอ้ยเนาะกาะมู่ก็ปลอบใจอยู่สู้ออกไปแล้วก็คือว่าเนี่ยเนาะบาเคนสร้อยเด็กอะคือมีกําลังใจมาเด้ขาวบูบ่ก็ยังคิดอยู่เพราะว่าสิ่งของเฮาหามากกรเพิ่นสิได้นะโดยโดยโดยก็คิดเบิ่งเฮาแน่บึ้งก็คิดอยู่แต่หมู่มาว่าอ่าทําใจหมู่ซร้อยานี้ก็สาธุยอมหมู่เธอกําลังใจอยู่แม่นๆเด้อชาวบ้านซอซสองก็ซรอยอยู่ คุณเอกคุณน้อยแหมละพอได้จำล่งชีวิตนะนะก็ได้จำล่งพอได้สู่ต่อไปเนาะโดยหมู่ก็ออกกำลังใจเฮยยูชาวบ้านชาวช่องก็ได้ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังใจมากอะกำลังใจเนาะโดยก็ไล่บอกก็ไล่ยูเพราะว่าเห็นบ่าวคนสอยซสำนี้ก็แบบจุดๆเลยแหละเพราะว่าเฮาก็ไม่ได้คิดว่าเออหมู่สิตั้งใจมาสอยเฮาด้วยความบังเอิญเพราะว่าไม่ได้คิดเลยนะซสำนี้กอะชาธุย่อมือ ตังโตได้ยืดและสําเร็จเนาะก็คือที่นี่แหละเฮือนซาเนาะไฟใหม่แล้วก็อ่าคือบ้านหลังไม่นี่คือเบายาวเนาะเบายาวายาวเฮาได้กับบ่าวนี่แหละบ่าวบุญเนาะเฮามีจักือเพิ่นเพิ่นบ่าวบุญบ้านป่าน่ะเป็นทีมงานสาเดียก็บ่าวเสียงเองเนาะโดยๆๆเพิ่นกับแต่มีคนหลายก็สิได้ไปต่างคนต่างไปเี่แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสก็ได้มานํากันแล้วก เดินทางมานทำกันก็เลยเวขามาหาเอื้อเพลงพอดีขมาสอบถามว่าเพื่อนไพ่ใหม่เนี่ยและกลับมาเบิ้งเพื่อนซ่านของเอื้อหลังไม่เนาะก็คือตัวนี้ประมาณสัมเนียบเอื้อันเพื่อนฮะโดยประมาณสัมเนียงบมีเท่านี้นะคือแบบว่าขึ้นซอยได้สัมเนีฮบก็ซาทุกย่อมือย่อชุดเสาะเลยสิ่งที่เดือดตัวนี้คือหลังคาเนาะเป็นพวกหลังคาแล้วก็เป็นไพ่ดอกไพ่ด่านเนาะ อ๋อ oh, โดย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 โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือเราเสียงได้สอบถามอ่าเื้อแพงเพิ่นเนี่ยนาะพี่น้องเนาะกะเพิ่นกะขาดเอ่อลายอย่างเลยพี่น้องพอไปกับไพ่เบิร์ดเลยเนาะไปกั็สิ่งของที่เพิ่นหามาไล่ตั้งแต่เตตุนจบตรงไหนพี่น้องตั้งแต่หาตุนจบตุนฮอดได้แต่ไปกับไพ่ก็ยังไปจนเบิร์ดเลยบุมี่อย่างเลย เป็นรถเป็นล่างเป็นรถจักอย่างที่เครื่องทำมาหากินกะไปกับไฟเลยเนาะก็เลยอตอนนี้นะเอื้อนาคนอยากได่รถจักก่อนเพาะพี่เนอะคืออยากได้ทำมาค่าขายหากินเพื่อเลี้ยงลูกสองคนนะกะพ่อแม่เพื่อดำรงชีวิตของตัวเองน้ำเนาะอืมแต่ ก็ค <c sea> ือบ้านนําแหละพี่น้องตอนนี้ก <ome> ็บ <risque> บ้านก็ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับก็บ่เสียงก็สิได้อ่าเดี๋ยวสิบ่เสียงก็สิได้ทายอ้อมรอบบ้านให้อ่าพี่ให้น้องเฮาเบิ่งนํากันเนาะก็โอเคเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่เียงก็สิได้อ่าลาเอื้อยไปเนาะมื้อนี้เนาะได้ลาเอื้อยไปก็เดี๋ยวบ่เียงก็สิได้เลาะให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะขอบใจเด้อลูกขอบใจเด้อไปก่อนเด้อเอื้อยเด้อเจ้าสู้ๆเด้อเอื้อยเด้อเจ้าๆอือ น uh ี่มือหน้ามีโอกาสมาบอเสียงสิเข่ามาใหม่เนาะจะสบายดีเด้อสบายดีสบายดีโอ้ยโอเคพี่น้องเนาะก็เอานี่เนี่ยพี่น้องเพื่อนชานหลังที่ยอแหบ่สเน่แนงเขาเนาะเพิ่นได้อ่าสร้างให้เอื้อยแพงเลยเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบอซิบอยังยังบอท่านได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะพี่น้องแต่ว่ายังขาดลาย่างเลยพี่น้อง จะเป็นมุมเนอะตรงข้างเหื่นซานของเอื้อยเพป็นเนาะพี่น้องเนาะตรงจุดนี้ก็เป็นมองเพลนอ่ะอาศัยอยู่ตรงนี้เนาะนี่จะเป็นมองไผ่ใหม่ที่หลังเก่าในพี่น้องรอบบ้านของเพคนโอเคเนาะพี่น้องเนาะกระบอกเสียงก็ได้อาสอบถามอาครอบครัวของเอื้อยแก้วเป็นที่เรียบร้อยเอนาะพี่น้องเนาะอ่ะา,าผัวท่าว่าผู้ ผู้ใ่ใจดีเดี๋ยวว่าอยู่ในประเทศหรือตั้งประเทศนอกพี่น้องเนาะว่าอยากช่วยเดือยสมทบสร้างบ้านเฮือนสร้างของเอื้อยเพิ่นกะติดต่อหาเบาเสียงได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือว่าเอื้อเพิ่นกะอยากได้รถจักรพี่น้องเครื่องทำมาหากินของเอื้อเพิ่นแต่ก่อนเรเพิ่นได้รถจักรแต่เพิ่อนหาเครื่องอยังมากขายพอะได้ดำรงชีวิตได้ยงดูก สองคนกัครอบครัวของเอื้อยเพันน้อยพี่น้องแต่ตอนนี้นะไปน้ำไพร่แมงอยังไปเบิด้ลแต่นาะพี่น้องเพื่อนซานาอย่างโบได้มีอย่างเดือยอย่างเลยเนาะแตสิ่งท่านตอนนี้คือเอื้อยเพันอย่างได้รู้จักอ่ะพอได้นำเครื่องคลองไปขายพอได้ได้ดำรงชีวิตต่อไปเนาะพี่น้องกะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคืนนี้กับโบเสียงกะขอฝากพี่ฝากน้องเนาะสำหรับขอมาติดตามรับชมคลิปเป่าเสียงเนาะก็คือเก้าในพี่น้องก็ขอให้อ่า อยู่ดีไม่แห้งเนาะสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข่ยาให้มีเนาะทำการทำงานจริงใดขอนี้ตอนนี้ขอให้จะเดินในการทีกันงานกันเบิ่สุขสุขคนเนาะกะ็โอเคนาะพ่นอกมันนี้ก็บบเซียงก็สิไดาไปอีกแล้วเนาะ,ะถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยเดือครอบครัวข,ของเอื้อยแพงเนาะติโตหาเบาเสียงได้ก็สมทบกันสัางบ้านส้างเงือนเป็น ได้เนาะพี่นอนะ้องเนาะคนเด็กคนละหน่อยเนาะโอเคพี่น้องว่าเสียงกับสิไย้ลาอาพีด้าน้องไปอีกแด้วเนนะกัขอกล่าคำว่าสบาดีและสวัสดีเด้อสุขูสุขคนภายในและต่างประเทศกันเนาะ